สวัสดีครับ LED for Bike รับติดตั้งไฟสปอตไลท์ทั้งในและนอกสถานที่ วันนี้จะมารีวิวแสงไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างไฟมินิ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ กับไฟมินิ สามสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของไฟมินิ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟต่ำจะเป็นสีขาว แล้วก็ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนตัว สามสิบ วัตต์ ไฟต่ำเป็นสีขาว แต่ว่าไฟสูงนะครับ ไฟสีขาวจะติดอยู่นะครับ แต่เติมสีเหลืองเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูแสงอีกทีนะครับ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบขนาดกันก่อนนะครับสำหรับตัว มินิ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ความกว้างก็ ประมาณ สี่เซนติเมตรนะครับ สามเซนติเมตรนิดๆนะครับ ด้านยาวก็ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ ลึกไปด้านหลัง ส่วนตัวมินิ สามสิบ วัตต์นะครับ ด้านหน้าก็ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านยาวลึกไปด้านหลังประมาณ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นขาของ ขาของไฟก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าตัวมินิ ยี่สิบ วัตต์ก็เป็นขาสีดำแบบนี้นะครับ สูงจากพื้นขึ้นมาบนยอดไฟก็ประมาณ หกเซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมินิ สามสิบ วัตต์จากพื้นขึ้นมาก็ประมาณ แปดเซนครึ่งนะครับ ประมาณ แปดเซนครึ่ง อันนี้สูง หกเซนนะครับ ประมาณ ห้าเซนครึ่งนะครับ ไม่ถึง หกเซน ไฟตัวนี้นะครับ มีรูทั้งหมด สี่รูนะครับ ไว้ยึดน็อตนะครับ ขาจะอยู่แนวนี้ก็ได้หรือ จะเอาขามาอยู่ด้านข้างซ้ายขวาก็ได้นะครับ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะมีรูอยู่ สี่รูแบบนี้เลยนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ ขาก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะเอาอยู่ด้านล่างด้านบน หรือด้านข้างก็ได้นะครับ ส่วนไฟ มินิ สามสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยึดด้านล่าง แต่ถ้าเพื่อนๆจะห้อยไฟลงด้านล่างนะครับ ก็ย้ายขาจากตัวสีดำนี้นะครับ มันจะมีน็อตจับอยู่นะครับ ย้ายขาจากตัวนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนก็ได้นะครับ เอาขามาไว้ข้างบน นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เอาขามายึดใส่แทน ไฟก็สามารถห้อยด้านล่างได้นะครับ แต่ไม่สามารถยึดไฟด้านข้างได้นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาขามาไว้ ด้านข้างแบบนี้ได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ไฟทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะมี สายไฟสามเส้นด้วยกัน ก็คือสีดำ สีแดง และสีเหลืองนะครับ สีแดงก็คือสายไฟต่ำนะครับ ก็เป็นสีขาวทั้งสองตัว สีดำก็คือสายไฟกราวนะครับ หรือไฟลบ ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นสายไฟสูงนะครับ เพื่อนๆก็ต้อง ไปปรับใช้กับชุดสายไฟของเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็สวิตช์ถ้าให้แนะนำก็ต้องเป็นสวิตช์แบบ ทู in วัน นะครับ เปิดเบอร์หนึ่งและเบอร์สองได้นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ธรรมดาที่มี step เดียวแบบเปิดติดปิดดับอันนั้นเพื่อนๆต้องใช้สองตัวนะครับ ถึงจะเปิด step ไฟของไฟทั้งสองรุ่นนี้ได้ เดี๋ยวไปชมแสงไฟกันนะครับว่า สองตัวนี้มีแสงต่างกันยังไง แล้วก็คุณสมบัติต่างกันยังไง เพื่อนๆจะได้เลือกใช้ไฟได้ตรงตามใจที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวแสงไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ด้านตัวซ้าย ของจอนะครับ จะเป็นตัวมินิ ยี่สิบ วัตต์ ด้านขวาก็จะเป็นมินิ สามสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแสงของ ไฟมินิ ยี่สิบ วัตต์กันก่อนนะครับ สายไฟจะมีเหมือนกันทั้งทั้งสองรุ่นนะครับ สีดำก็คือสายไฟลบนะครับ สีแดงคือไฟต่ำ และก็สีเหลืองคือไฟสูง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมต่อให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ไฟมินิ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ไฟต่ำ ไฟต่ำแสงไฟจะเป็น แบบนี้นะครับ เป็นแบบรวมแสงไม่แยงตา แสงก็จะเข้มๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต่อไฟสูง ไฟสีขาวก็จะหายไปนะครับ ไม่สามารถเปิดติดพร้อมกันได้นะครับ ไฟต่ำเป็นสีขาว ไฟสูงเป็นสีเหลือง หรือเพื่อนๆจะใช้แค่เพียงสีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากใช้สองทั้งสองสี เพื่อนๆก็ต้องใช้สวิตช์แบบ ทู in วัน อย่างที่บอกนะครับ ไฟต่ำสีขาว ไฟสูง สีเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟมินิ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ไฟมินิ สามสิบ วัตต์กันนะครับ ก็คือ ตัวขวามือนี้นะครับ ตัวขวามือนี้คุณสมบัติอย่างที่บอกเพื่อนๆไป เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ สามารถเปิดไฟ ไฟต่ำเป็นสีขาวนะครับ เปิดไฟสีขาว และเปิดไฟสูงนะครับ เปิดไฟสูงก็คือแสงสีเหลืองจะติด แต่สีขาวก็ยังค้างอยู่นะครับ อ่าอันนี้ไฟต่ำนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟต่ำพอเปิดไฟสูง อ่าแสงสีเหลืองติด และแสงสีขาวก็ยังค้างอยู่ นะครับ คุณสมบัติต่างกันแค่ เรื่องตรงนี้นะครับ ส่วนทั้งสองตัวมี พัดลมอยู่ด้านหลังทั้งคู่นะครับ นี่มีพัดลมระบายอากาศด้านหลังทั้งคู่ จะได้ไม่ร้อนจน เดี๋ยวผมจะเทสไฟ ทั้งสองดวงพร้อมกันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า ทั้งสองดวงมีสีเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเปิดไฟต่ำทั้งสองดวงนะครับ ก็คือ ตัว อันนี้ตัวเป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้คือตัว สามสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ จากภาพที่ดูนะครับ ตัว ยี่สิบ วัตต์ ก็จะรวมแสงอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่กว้างมาก แต่ถ้าเป็นตัว สามสิบ วัตต์ ก็จะได้กว้างกว่านิดหน่อยนะครับ แสงก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ระหว่างตัว ยี่สิบ กับ สามสิบ วัตต์ อันนี้ผมเปิดพร้อมกันเลยนะครับ เปิดคู่พร้อมกันเลย ส่วนไฟสูง ส่วนไฟสูงตามที่แจ้งเพื่อนๆไปนะครับ ถ้าเป็นตัว ยี่สิบ วัตต์ มันจะเติมสีเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ไฟสีขาวจะหายไป เติมสีเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สามสิบ วัตต์ พอเปิดไฟสูงนะครับ สีขาวติดและเติมสีเหลืองเข้าไปด้วยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าอยากจะได้ไฟ แบบไหนลองเลือกกันดูนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งครั้งแบบแยกดวงนะครับ อันนี้ตัว ยี่สิบ วัตต์ ไฟต่ำสีขาว ไฟสูงสีเหลือง นะครับ ไฟต่ำสีขาว ไฟสูงสีเหลือง ส่วนตัว Mini สามสิบ วัตต์นะครับ ไฟต่ำจะเป็นสีขาว ส่วนไฟสูง จะเติมสีเหลืองแบบนี้นะครับ เติมแบบนี้ให้ด้วย อันนี้ระยะ ประมาณ ห้า เมตรถึง สิบ เมตรนะครับ อันนี้รีวิวแบบบ้านๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน สนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์ ติดต่อมาได้นะครับ LED for Bike เอาไว้พบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ